สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แตนก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัว ครัวคุณแตน จากบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเรา วันนี้แตนจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆกัน เรียกว่าคั่วไข่ หรือว่าอ่อมไข่ วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่ไก่ มีพริกสด หอมแดง แล้วก็ตามด้วยผัก2ชนิดก็คือใบแมงลักแล้วก็ต้นหอม แต่ถ้าเพื่อนๆชอบผักชีลาวเราก็สามารถใส่ลงไปได้เลยเหมือนกันนะคะ ก็จะมีรสชาติหอม คือแกงอ่อมแบบบ้านๆเลย ก็จะใส่ผักชีลาว แต่พอดีของแตนไปหาที่ตลาดแล้วมันหมด แตนก็จะได้เป็นต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักมาแทน อ่อมไข่หรือว่าคั่วไข่ของเราก็จะมีการใส่น้ำปลาร้าด้วยนิดนึงเนาะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ให้กับอ่อมไข่หรือว่าคั่วไข่ของเรานั่นเอง ตอนนี้แตนก็ต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วก็ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อย จากนั้นเราก็ใส่หอมแดงลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยรสดี รสดีนิดนึงไม่ต้องเยอะมากนะเพื่อนๆ อันนี้เราใส่หอมแดงลงไปเพื่อที่ว่าจะได้ รสชาติอ่อมไข่หรือว่าคั่วไข่ของเราเนี่ยเพิ่มความหวาน แล้วก็หอมแดงก็จะช่วยดับคาวของไข่ด้วย เดี๋ยวแตนก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ลงไปช้อนหนึ่งก่อนนะเพื่อนๆ น้ำเดือดได้ที่แล้วก็จะตอกไข่ลงไปเลย เพื่อนๆจะใส่กี่ฟองก็ได้นะ ก็อยู่ที่ว่าจะทานกันกี่คน ของแตนน่าจะใส่3ฟอง 3ฟองก็ ทานกันอยู่2คนนะวันนี้ อันนี้คือเป็นเมนูที่ง่ายมากๆ อ่อมไข่หรือว่าคั่วไข่ของเราจากทางภาคอีสาน ก็จะยีไข่ให้แตกเลย บางคนเขาก็จะแบบชอบน้ำแบบขลุกขลิกเขาจะใส่น้ำน้อยนะ แต่ของแตนก็คืออาศัยซดน้ำก็อาศัยน้ำจาก คั่วไข่เนี่ยเอามาราดข้าวอีกทีนึง จากนั้นก็ใส่พริกลงไป พริกนี่ก็เติมตามชอบเลยนะเพื่อนๆว่าชอบแบบไหน โอ้หอมมาก พอเดือดเยอะๆได้ที่เดี๋ยวเราก็จะใส่ผัก ลงไปหมดเลยนะเพื่อนๆ ต้นหอมนี่ก็จะเพิ่มความหวานให้กับ อ่อมไข่เราเหมือนกัน หลังจากนั้นก็คนเลย อู้หอมมาก อันนี้คือจะออกแนวแบบขลุกขลิกหน่อยนะเนี่ย ถ้าใครชอบน้ำเยอะก็ เติมได้ เดี๋ยวของแตนขอเติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึง โอ้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่คืออร่อยมาก ช่วงนี้อยู่บ้านกันก็เป็นเมนูง่ายๆก็คือไข่นี่แหละเนาะเพื่อนๆว่าไหม แต่ไข่นี้เราสามารถทำเมนูได้หลากหลายมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันก่อน แต่ของแตนก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนะ ก็มีแค่น้ำปลาร้าต้มแล้วก็ ผงรสดี แล้วก็เติมเกลือหน่อยนึง รสชาติได้ที่แล้ว ผักสุกแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย เสร็จแล้วค่ะ เมนูอ่อมไข่หรือว่าคั่วไข่ ทำแบบบ้านๆ เป็นวิธีที่ง่ายแสนง่าย เพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยนะ ไม่ยากเลย มีผักชีลาวใส่ก็จะเพิ่มความหอมลงไปอีกนะเพื่อนๆ วันนี้ก็จบคลิปเมนูอ่อมไข่หรือว่าคั่วไข่แบบง่ายๆ จากบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเรา เดี๋ยวครั้งหน้า แตนจะมาทำเมนูง่ายๆ สไตล์ของครัวคุณแตนให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ วันนี้แตนก็ขอตัวไปรับประทานฝีมือตัวเองก่อน ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้กับบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะ แล้วก็มีเพจด้วย เพจก็ชื่อบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ